ปัญหาด้วยคนไข้ที่คนไข้มานะคะ คนไข้บอกว่าอยากจะแก้ว่าแบบไม่ให้มันเอียงแต่หน้าการสบฟันเนี่ยมันเอียงแบบนี้เลย มันเอียงตรงนี้ เอียงตรงนี้ไม่พอ midline ที่มันเหมือนจะตามตรงกับเส้นตรงจมูกนี่
เอียงอย่างนี้
ซึ่งเคสเนี้ยแก้หลายรอบมาก ไม่ว่าจะเรื่องสีเรื่องทรงเรื่องนู่นเรื่องนี่ เอาจริง ๆ ก็คลินิกก็เครียดเหมือนกันนะเพราะเราส่งหลายแลบมาก บางทีเราเห็นในแลบอะเฮ้ยมัน
อืม
สวยละ
อ่ะบางทีออกมาเป็นแบบเนี้ยโมเดลแบบเนี้ยโอ้สวยเลย
แต่พอไปใส่ในปากอ่ะมันไม่ใช่อ่ะถ้าคิดดูว่าฟันที่มันเอียงนะคะ ฟันซี่หนึ่งต้องโดนกอเยอะให้มันตรงนะคะ ซึ่งถ้าจริงๆอ่ะ ถ้าในเคสเนี้ยให้ดีที่สุดอ่ะก็คือควรจะจัดฟัน แต่คือป่องค่อนข้างเข้าใจคนไข้ทุกคนนะว่าแบบหนึ่งอาจจะไม่มีเวลาด้วยงานด้วยอะไร แล้วพอดีไซน์ออกมาเออโอเค มันก็ดูหายเบลขึ้นนะ แต่ถามว่า midline เนี่ยของคนไข้อ่ะกลับมาตรงเหมือนเดิมไหมคะก็ยังมีความกระเถิบไปนะคะ ไม่ได้ตรงกับตรงแกนกลางหน้าตัวหน้าฟันตัดมาเท่าไหร่นะคะ แต่ถามว่าโดยรวมมาสวยไหมก็สวยนะ ดูในไลฟ์ดูในอะไรเงี้ยก็ดูมีความธรรมชาติและดูไม่เอ๊ะกับตัวฟันมากขึ้น